สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจแซบผ่านไปไหนวะ
ค่ะ
นี่ใช่เจแซบไหมครับ
เออไม่ใช่ค่ะน้องสาวค่ะ
ไม่ใช่ครับน้องสาวเจแซบโอ้ย
<laughs>
วันนี้รู้สึกว่าเจแซบตื่นเช้านะ
ทำไมคะก็มันนอนอิ่มแล้วค่ะ
นอนอิ่มแล้วเลยตื่นเช้า10 โมงเช้า
ค่ะ <laughs> 10 โมงเช้าที่ไหนหนูตื่นตั้งแต่6 โมงแล้ว
ไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะทำอะไรไหน
อันนี้แกงปักใต้นะคะแกงส้ม
แกงปากใต้
ก็คือแกงส้มสูตรพี่เขียวค่ะแล้วก็คืออันืนี้เครื่องแกงปักใต้ค่ะกะปิก็กะปิ
อ ม อืม
กะปิที่นี่คือเขาเข้มข้นใช่ค่ะ
ปีละนอง ทำไมอะทำไมถึงเข้มข้น
เพราะว่ามันอร่อยค่ะหนูไม่รู้แต่ว่ามันไม่เหมือนบ้านเราค่ะมันรสชาติอร่อยเวลาไปทำน้ำพริกกะปิหรือว่าไปแกงเนี่ยมันไม่ได้เหม็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเยอะอะ
มันไม่เหม็นนะ
ใช่
แต่คืออันนี้ก็เป็นที่มันหอมเออมันหอมเออ
มันหอมมันหอมมันหอมอร่อยค่ะง่ายๆก็คือมันหอมอร่อยวันนี้เราก็จะใส่เนี่ยค่ะละมุดเหรอคะ
อะไรอีก ละมุดใช่ละมุดเป็นละมุดของบ้านพี่เขียวที่อยู่ที่ต้นเมื่อวานเห็นอยู่
คือกินดิบๆอะก็คือรสชาติมันจะคล้ายๆมะม่วงนะคะโอ้ย้
โอ น่านกินเลยที่หล่นๆน่ะ
นั่นไง
ล้างก่อน
ว่าไป
นะครับ
มันกินได้อยู่นะ
น่านกินได้
เชื้อโรคยังไม่ทำงานค่ะ
ใช่แต่โดนความร้อนมันก็อ่ะจัดไปไม่ต้องพูดเปรี้ยวเหรอคล้ายๆมะม่วงเลยเหรอ
อืม อืม เหมือนมะม่วงอ่อนๆอะค่ะ
เห็นเห็นน้ำร้อนหรอ
อือหือ คือแบบ อร่อยมากเปรี้ยว
อื
แล้วก็ตอนนี้พี่
ม
เขียวบอกให้ใส่ตะลิงปิงด้วย
เอาตะลิงปิง
อืม
ทำไมอ่ะ
เพิ่มความเปรี้ยวไปอีก
อ๋อพงของเกี๊ยวของแกงนะ
อืมสุดยอดมาก
แล้วก็มีปลานี่ปลาที่เราตกได้นี่พี่เล็กตกได้ครับเป็นปลากระพงแดง
พี่เล็ก พี่เล็กกับอะไรนะ
ไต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 
ไตไต ไต
ชื่อไต
ไต
แล้วมีปลามงปลามงนี่
ปลาปลามง
ปลามงแล้วมีกระพง
ปลากระพงขาวนะคะ
เออนี่กระพงขาวที่ซื้อมา
ค่ะ
อันนี้คือจะใส่แกงปลาแล้วมีเมนูอื่นก็ไม่เป็นไรเออ
จะใส่แกงปลานี่ตัวนี้คือปลาอะไรนะปลา
ปลากระพง
กระพงแดง
ใช่ราคาแพงนะ
อันนี้ปลากระพงขาว
เออ
ก็คือได้มาทั้งสองอย่างเลยอะ
อืมนั่น
ค่ะตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะแล้วก็จะมาใส่เครื่องแกงปลาใต้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตามด้วยปลาค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่ตอนเนี้ยเดี๋ยวปลามันจะเหม็นคาวค่ะ
อืม ได้ นั่นสาวดอยทำอาหารใต้ให้ทุกเราได้กินแล้วทุกคนรอเบิ่ง
เนี่ย
อืม
พี่เขียวบอกให้ผสมก่อนค่ะ นี่เป็นสูตรพี่เขียวนะคะ ก็ละลายก่อน
อื
ลงไป
ม
อุ้ยร้อน เหมือนโดนไฟเลย
โดนควาย
ไฟค่ะ
ไฟ
เดี๋ยวพี่จะไม่ได้กินดี นี่ค่ะ ว้าวหอม ค่ะ
เอาแต่ปลากระพงแดงนะครับใส่เข้าไป โอ้นี่มีชิ้นใหญ่
ว้าว นี่มันมีตัวนี้ด้วย ปลาอะไร
ไม่รู้
เมื่อวานนะคะ
เขาเรียกมาพี่ก็จำไม่ได้ละ อ่ะ เดือดแล้ว
ว้าว เดือดแล้ว ปลานี่ไม่ต้องไว้นานหรอก
เดี๋ยวเละ
นี่นะคะ พี่เขียวบอกว่าเปรี้ยวหวาน
ต้องเปรี้ยวหวานนะ ใส่เข้าไป
ไปแล้วค่ะ
หวานคือ
เกลือค่ะอันนี้
อ่ะถูกเกลือหวานหรือน้ำตาลหวานเนี่ย
เมื่อกี้น้ำตาลค่ะ ไม่ใช่
เหมือนจะขาดอะไรไปอย่างนะ
ค่ะอะไรคะ ใส่ใจเหรอคะ
ผงชูรสอ่ะใส่ยังอ่ะ
โอ้ยถ้าหนูใส่รสดีแล้วหนูจะไม่ใส่ชูรสค่ะเพราะว่ามันเป็นสปีชีส์เดียวกันค่ะ สปีชีส์ คน
มา
นี
เดี๋ยว
่
ใส่แล้วครับ มังคุด กับตะลิงปิง
มังคุดที่ไหน
ละมุด
ละมุด
มังคุดอยากกินไงก็เลยอุทานมาก่อน เดี๋ยวไปกินนะครับตอนนี้คือเสร็จแล้วรอสุกอย่างเดียวนะครับดานเจแซบก็ทำให้แล้วนะครับนี่แซบไม่แซบดู
อะไร
จะแต่งตัวไปเล่นสงกรานต์นี่กางเกงเลยหัวเข่า
สงกรานต์ที่ไหน
กางเกงเลยหัวเข่าไง
สกอยไง
สกอยนะ
เดี๋ยวนี้อันนั้นมันดังไงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ย เทนสกอยไง นั่น
Y2K
Y2K นั่น
Y2K Y2K
โอ้
อะไร
ให้คนดูสิจ้านี่เธอจะตักปลาให้คนดูดูเธอตักเอาตูดให้คนดูดูเนี่ย
เอาก็มันกันเนี่ยทำไมไม่อยู่ฝั่งนี้อะ
ว่าฉันหรือว่าใครเนี่ย
ว่าพี่อะไร
เอาเหรอ ปลาด้วยปลาด้วย
ปลา
เอาปลานิดเดียวพออย่าเอาเยอะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กิน นั่นแหละ
โอ้โห
ชิ้น
พี่จะเอา
นั่นแหละเอาครึ่งท่อนท่อนเออน่ะ โอ้หางโอเคพอ
โห
เดี๋ยวเบิด ขอช้อน ทุกคน เจแซบ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน
เอาปาล์มให้ดูนะครับนะแซบไม่แซบเดี๋ยวชิมให้ดู
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรานั้นเหนื่อยมากมายเพียงใด
นี่ โอ้หอมๆเลย
มีเพียงแค่ตัวเราที่พร้อมเดินข้ามและฟันฝ่าไป
อุ้ยหอมพริกแกงมาก
ตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง เมื่อไหร่ไม่รู้ที่ฉันจะหยุดความฝันตรงนี้ไว้
อะไร
ปลากระพงกำลังฝีมือพี่เล็ก
หนทางที่ยาวไกลแม้อาจจะดูเหมือนว่ามันไกลตาเวียดนาม
พี่ตกใจ
อร่อย
และลาวหรือแม้แต่กัมพูชา
ไม่กล้ากินอันนี้เลยละมุดเลยกลัวมันจะร้อนนะคล้ายๆมันคล้ายๆแตงแหละแต่มันเป็นละมุดนะครับ
จะนำพาให้เรา พบกับความสุข
มันเปรี้ยว
โอ้ยตกใจมากเปรี้ยวดีอ่ะทำให้น้ำแกงเปรี้ยวเลย สุดยอดครับโอ้ยอร่อยมากมด เอาละครับทุกคนบรรยากาศสงกรานต์ที่กาญจนบุรีมาแล้วครับเจมอนเขาจะไปหาอาบังครับ ชุดว่ายน้ำต้องมา
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อมลุยเดี๋ยวพอเวลาลงแล้วเจมอนเขาจะเอาเสื้อคลุมออกนะจะเลือกเสื้อเกาะอกนะลงไปหาอาบัง
อีกแล้ว ถอดให้เพนได้ดูครั้งหนึ่งเดียว
ถอดตอนไหนวะ
จะเป็นอะไรเนี่ยเบื่อจังเลย
เมื่อกี้แฟนเขาบอกว่าทำไมไงจะได้ตายตาหลับ
จริงเหรอ
เออเปิดให้ดูหน่อยไปเขาจะได้นอนตายตาหลับเร็วๆ
ไม่ได้พุงเนี่ยให้เปิดไปเนี่ยเพนแน่
เปิดได้อยู่พอหนึ่งสองสามวิ่งออกจากรถแล้วก็ไปวิ่งบุบให้นุ่มๆให้อาบังแบบอันนี้นะสาดน้ำนะ
โอ้ยอัมบัง
เจมอนก็พร้อมเจมอนก็พร้อมอยู่
เอาบัง ไม่ใช่คนนั้น
เอาละเอาละเจมอนเริ่มคึกคักแล้วนี่พี่เล็กนำหน้าอยู่จะพาไปโดนน้ำนะครับสาวๆของบอลมาก
ไม่ใช่คนนั้นนะ ในเมืองไม่มีใครเล่นน้ำ
นี่ก็สาดน้ำมาอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นนะเนี่ย
สาดน้ำไปแล้ว
นี่เราจะไปริมชายแดนพม่าเนี่ย
คิดถึงตอนสมัยเด็กๆอ่ะเขาสาดน้ำเขาเล่นน้ำกันอ่ะแบบสุดยอดมาก
ใจนี่มันใกล้มันเกือบจะถึงถนนที่นู่นหนึ่งเลี้ยวขวานู่นนู่นสาดน้ำมาแล้วนู่นนู่น ยิงกันแล้วนู่น
ถ่าย ถ่ายบรรยากาศก่อน
นี่เจ๊มอนอยากเห็นอาบังเนี่ยอาบังออกมาสักคนสิ
อาบังเนี่ยอยากเห็นอาบังมากเลย
นี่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 อาบัง
อาบังเหรอบังไปบัง
บังแล้วเนี่ย
บังหมดเลยเนี่ย
มาเหรอ
บังหมดเลยอ่ะเฮ้ยสาวน่ารักสาวสวยสาว้
เฮ้ย เฮ ยอาบังน่าอยู่ข้างในโอ้ เปียกแล้วสมใจแล้วบอลลงไปบอลลงไปอาบังรออยู่ไป
โอ้ขอถ่ายโอ้
นี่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 โอ้
โอ้อาบังของจริง
ตายแล้ว โอ้ข้างหน้าอาบังของจริง
ข้างหน้าโอ้ แล้วเราจะอยู่ท้ายรถนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาเจมอนขึ้นกระบะหลังได้ไหมครับ
อาบังมองหน้าแล้วอะไรวะ
เอาเจมอนขึ้นกระบะหลังได้ไหมครับ
โอ้มองหน้า ได้ยินเสียงเราไหม
มองหน้านะเจมอนปิดปาทุกคน เออโอ้โหดูดูดู
ไม่ขี่ยังขี่ได้เหรอ
เจมอนลงไปไปให้โอกาสหนึ่งรอบ
ไม่เอาอ่ะ
ดูดูดู อ้าวมาสงกรานต์เขาเปียกดิใครร้อนไง
จะไปเต้นกลางถนนเลยนะเนี่ย
นี่เนี่ย
จอดข้างนอกนี่ไงสถานีตำรวจได้ไงก็ไปดูอัมบังใน
เอ
สถานีตำรวจ
อ
เจมอนก็จะดู
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอาบังฝั่งนู้นมด
ตำรวจเพียบเลย ตำรวจก็ได้เนี่ย
แห้งเลยตำรวจ
เออ
ไหนๆขอดูอัมบัง
โอ้โหของกษัตริย์นะธรรมดาพอนี่นี่ดู เฮ้ยมีหนุ่มหรือมีสาวๆนี่ไง บุญคนในเครื่องแบบมดคนในเครื่องแบบนู่นนู่น
เอาบังพี่มด
อาบังเอ้ยดูสิว่าเดี๋ยวใส่อาบังเอ้ยดูสาวๆดูนี่ดูสาวๆดูสาวๆนี่นี่
ถ่ายเอาบังให้เพื่อนก่อน
นี่สาวทางฝั่งนี้โอ้ยสาวเออมดไอ้มดดูอาบังดู
โอ้สาวๆแน่ พี่นี่คนนี้คนนี้สวยนี่
เห็นแล้ว น่ารักน่ารักเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเออต้องลงเดินไปนะครับ
อะไร
นี่อาบัง
มังกะละมังหรือเปล่า
บังแล้วนี่ไงเด็กๆด้วย
เนี่ยนะ โอ้โห
ว้าว สาดหน่อยสาดหน่อยสาดเจมอนหน่อย ไม่ทันจอดแล้วนะรถหลังมาจอดไม่งั้น เจมอนถ่ายได้สักสองคนแล้วดีใจจังอาไปก่อนนะรถ ความมืออาบังอาบัง
บอกอะไรนะบอกพี่เล็กต้องการปืนฉีดน้ำโดนแต่แอบฉีดอาบัง
มอนถามมีปืนฉีดน้ำไหมครับจะฉีดอาบัง
ไม่อยากเปียกไม่อยากดูเขาแต่ไม่อยากเปียก
ไม่เป็นไรพี่วนดูพอครับแค่นั้นแหละครับชื่นใจเจมอนแล้วครับ
ลองวนดูเดี๋ยว พาไปกลับรถตรงที่เราไปเมื่อวานกับน้องสิงห์มาแล้วก็กลับ
ครับ ความมือมีอาบังความมือมีอาบัง
ที่เราอ้อมมาเมื่อกี้
ไอ้พี่มดอาบัง
นี่เดี๋ยวได้ขยับเปียกเลย
ไม่เอานะไม่เปียก
ชื่นใจก็ไป
นี่นี่นี่
โอ้
น้องฟิงน้องฟิงลงนาต้าลงขับรถเร็ว
ย เอา
น้องฟิงบอกไว้หน่อยโอ้โหนู่นตรงนี้ได้
มามามา
เธอ บอกว่าอยากเปียกบอกทีอยากเปียก
ได้ดูเพื่อนได้ดู
อยากเปียก
เก็บของก่อน
บอกทีพี่อยากเปียกบ๊ายบายครับ
เขาชอบค่ะเขาชอบ ทำไมต้องเป็นหนูทุกทีเลยที่เป็น
ไม่ได้แล้วลูกเปียกเลย
ปากว่า
เขาชอบค่ะเขาชอบข้างหน้า ข้างหน้านู่น
นี่เดี๋ยวมันเขาอยากเปียกเลยเออเดี๋ยวอาบังอาบังอาบังอยู่ไหน
ไม่เอาเขาฉีดน้ำเข้ามา โอ้เขาฉีดใส่หน้าจริง
ใส่มือมาใส่มือมาใส่มือ
ซ้ายขวา
หล่อได้เดี๋ยวมันบอกหล่ออ่ะ
ไหนกูที่หน้าเดี๋ยวก็ใกล้
แต่ว่า
ไปแล้วนะ
นี่ซ้ายมือ เขาเมียนห้อยคอด้วยนี่เนี่ย
มา เออ
เนี่ยอยากได้
เต็มเลยนะ
มันเป็นสดเหรอ โอ้
นี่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 เด็กๆเนี่ยมันก็ชอบเด็กอยู่
ลงไปซื้อ
อุ้ยอันนี้เด็ก
นี่เอ้ย
ลงไปซื้อเขา เปียก ซื้อในรถก็ไม่ได้จอดไม่ได้อีก
นี่
เออเขาเล่นแบบนี้น่ารัก
นี่
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
บัง
เอาบานน้อย
บังเอาบังเอาเดี๋ยวเอาบัง
เอาบานน้อยอ่ะน่ารัก
เด็กๆเนอะ
โอ้ยเนี่ย
นี่เอาบังเอาบังขวามือมอนสกัดลงมาได้
อุ้ย
นี่เอาบางหล่อจริงพี่วัน
ไป
ไปแล้วเขาออกทางรถกระบะแล้วไอ้บอสใจไหนไหนเลยไม่ทันแล้ว
เอ้า
ไปแล้ว
ไปแล้วอาบัง
บังไปแล้ว
อุ้ยตาย
ไอ้มดตาไม่ดีเลยมองอะไรก็รู้ นี่
ใช่แล้วนุ่นนุ่นนุ่นอาบัง
เอาบังมาแล้วขำมากเจมดบอก
ใครก็เป็นอาบังทุกคนแล้วเนี่ย
ไอ้มดกับมดตาลาย พอทุกคน
ไม่เห็นเปียกเลย
เป็นทับปากครับ เดี๋ยวจะส่งเจมดกับเจมดลงไปหาอาบังแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันก่อนครับ
ไม่ได้
เขาจะรู้เรื่องนะถ้าก็ต้องจะเปียก นี่ ข้างล่างมา อยากเปียกครับอยากเปียก
ไม่ทันละ
ไม่ทันละโอ้ยเอ้ย
เอาละแค่แน่
ลุงจะลงเขารอรถน้ำมันเอามาลงไหนซ้ายมือ ไหน
เปียกอ่ะ เปียกคอเนี่ยโอ๊ย
เห็นเขาถือกระป๋องปะ
เข้ามาก็เจมอนอ่ะ
เล็งเลยอ่ะ
แน่นี่นะ มึงคุณลงมาได้เปียกหมดเลยโอ้ สั่นมาในโทรศัพท์ยังไม่เหลือเลย
นี่ขวามือนี่ เขาถ่ายรูปไม่เสร็จเราบอกว่า สาดหน่อยอยากเปียกอยากเปียก
ใครรู้อยู่เสีย
ใครจะถ่ายไม่เสร็จนี่ดู
เปิดดิเปิดดิ
เปิดดิ
เปิด
เปิด
อยากเปียก
ไม่ได้
โอ้ย
บอกน้องที่บอกว่าอยากเปียกมากเลย
สวยมากอะ
น้องครับบนรถบ้างคนหนึ่งอาจจะมดลงไปแทน มดลงไป พี่มดบ้านตาแขก
ไม่ไหวแล้วพี่นี่อดใจไม่ไหวแล้ว
เขายังไม่ใช่จะเปียก
ไปปิดก่อน
ว่าจะผ่ากลางงานไปพอดีนึกได้ทางออกเขากั้นไว้
เขากั้นเขากั้น
เออมีอาบังไหมอาบังบังมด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 
อาบังอาบัง
ไปละ ไปครับกลับกลับกลับหนุ่มๆเต็มคาราเบลแล้วไป ทุกคนมาดูผึ้งนะครับที่ เราจะตีครับนี่เป็นผึ้งที่ไม่ได้เลี้ยงนะมาเองนะ ดูดิน้ำหวานนี่คือเยอะมาก มันอยู่ในข้างบ้านพี่เล็กครับนี่เห็นไหม พี่เล็กทำประตู ปิดไว้เนี่ยมันเข้ามาทำรังแล้วก็ใหญ่มาก นี่คือง่ายมากเวลาจะเอานะคือเดี๋ยวจะก่อไอ้เนี่ยก่อไอ้กาบมะพร้าวให้ฟันบูบูขึ้นมาเนี่ยเสร็จแล้วก็รื้อแค่นี้เองไม้แผ่นออกมาเนี่ยพี่เอาไม้แผ่นออกปุ๊บ ได้รังผึ้งเลยเนี่ย
อ๋อนี่เราอันนี้หรือว่าเอา
มันไม่มีอะไรแค่เอาไม้ออกใช่ป่ะดึงไม้ออกแผ่นสองแผ่นจบแล้วนั่น
พอดึงไม้แผ่นนั้นออกแล้วก็แงะนี่ วาง
วางปุ๊บนั่นแหละก็คือปาดเอาเลย แล้วก็เก็บที่เดิม
จัดการเลยนะ
พี่มาแต่พี่เล็กเขาแพ้ผึ้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะจัดการให้มีเจมดอยู่พี่ ส่องนี้หลังใหญ่ไหมพี่ลงดูตรงหัวนะ ส่องตรงน่ะ
ขึ้นไปถึงข้างบนนั่น
เออใช่นะเห็นไหมโอ้โหใหญ่นะเนี่ย โอ้หลังใหญ่มันต้องใช้กำเพราเยอะไม่รู้มันยาวมันน่าจะเต็มแผ่นนะผมดูแล้ว นี่ครับ
ที่ไอ้มันเห็นบ๊อบบ๊อบ ขาวๆน้ำผึ้งมันใช่ไหม
ใช่นะน้ำผึ้งหมดเลย นี่รังใหญ่มากๆคือต้องใช้ความชำนาญของคนตีผึ้งมืออาชีพนะ คนเดียวจะรอดไม่รอดเดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะครับ พี่เล็กบอกไม่มั่นใจแล้ว <laughs> พูดอย่างนี้
ทำอะไรกันคะ
เย็นๆดูก่อน เราเพิ่งไง
ผึ้งอยู่ไหนอะพี่
นี่ไง ได้ละ กูเอาจะเอาแทนพึ่งเลย ถูกไหมพี่ ไฟ
อะไร
ไฟหัวโคก เล่นเลย
ยังไง
ต้องลงเปล่าพี่มันออกมาลงมันออกมา
นะ
เอานี่มาใส่เลยพี่
เดี๋ยว power นี่นะ
เออมันลงมันออกมา
โอ้โหมันบินมาเยอะมากเลย โอ้โหมันบินออกมาแล้วอ่ะ
เอาพี่มา โอ้ เอาแทนละ
โอ้โห พี่แน่เหมือนพี่แน่จะเผาบ้านพี่เล่นเลยอะ
จะเผาลงเก็บของ
เอาพี่มา
เหมือนจะเผาโรงเก็บของพี่เล็กเลยอะ
วางมันเข้าหน้าผมมันเข้าข้างในเลย
ตอนนี้พี่แอนนอพี่แอนนอพี่แอนแน่ โดนผึ้งตอมแล้ว
ออกมาก่อนนะ โอเค
โอ้โหอันนั้นไหม้ไปนิดนึง โรงเก็บของไหม้ไปนิดนึง
ไม่แน่เลย
พี่มือพี่เป็นพลาสติกอะแล้วพี่ไปจับไฟอย่างนั้นมันไม่ ไหม้พี่มือพี่เหรอ
ออกมาเลย
โอ้ยเนาะ มือก็ใส่พลาสติกอันนั้นก็ไปจับกับไฟเอา เข้าไป
เอาละ รถด้วยดีนะ
ดูมากดูนานแล้วเนี่ย
ได้แล้ว โอ้
นี่ที่กัด
ฮะ นี่สิ มาดู มึงก็พูดอย่างเงี้ย ในนี้หมดเลย ไอ้เดี๋ยวเอาไปก่อน นะ เอาวิ่งยาววิ่งยาวแทะไม่ได้ โทษพี่โทษออกไปเลยพี่ เฮ้ย มันต้องกระมังมาพี่กระมังมาจะง่ายจะเป็นแผ่น มันใส่ไม่ได้มันรูดไป กระมังได้เปล่า เอาลงใกล้ๆหน่อย เรียบร้อย อันนี้รังแห้งๆเนี่ย เดี๋ยว ออกรถ โทษโทษโทษ รอก่อนมันไฟ อ่ะ โอ้ย น้ำเยอะๆเลย นี่รัง เรียบร้อยมืออาชีพอย่าให้ได้จับ เครื่องมือทำมาหากิน
โอ้น้ำลาย
โอ้ยแทบตาย
โอ้น้ำลาย
น้ำลายไหลเลย โอเค นี่คือผลงานของผมนะ ผึ้งรังบ้านพี่เล็กนี่คือจัดให้แล้วจะได้ไม่ต้องแบบนั่นเยอะ นี่น้ำผึ้งล้วนๆสามกระมังน้อยๆเดี๋ยวต้องไปรีดเอาน้ำผึ้งออกนะครับ เดี๋ยวลองคืนนิดหนึ่งนี่คือครอบให้ตัวผึ้งมันออกก่อน นี่ทุกคนดู
พี่เนี่ยมัน
มันจะมีอันไหนวะที่เยอะหน่อย อันนี้ป่ะพี่ อันนี้จะเป็นน้ำล้วนๆโอ้ย
เอามา
ไอ้ควัน
ต้องเอาตัวออกเดี๋ยวตัวมันดูดหมด
เดี๋ยวมันดูด
อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวออกอีกนิดนึงครับ แล้วก็เอาพี่เอาอะไรมาใส่ทีมา โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ ผลผลิตนะครับนี่น้ำผึ้งล้วนๆยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะชิมให้ดูหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นการทำผึ้งจากยอดฝีมือในตำนาน กลับมาคืนสู่หน้าจออีกครั้งบอกแล้วอย่าให้มีผึ้งที่ไหน อันนี้ถั่วก็คือ ทำใจดีสู้เสือ <laughs> กว่าจะได้มานึงก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนานจะไม่
กว่าจะได้มาเสียน้ำลายน้ำตาน้ำมูก
เข้าหน้าเข้าตา
อ๋อโดกะโอโดกะ
เฮ้ย
พี่เล่โดกะ
เยี่ยม มันหายมาแล้วพี่ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันดีกว่า ขอบคุณเจ้าบ้านพี่เล็กพี่เขียวนะครับ พี่เล็กโดนไปหนึ่งดอกใช่ไหม
โดนกัดที่หู วิ่ง
เข้าป่ะ
น่าจะเข้าอยู่แหละ
ไปเอาเหล็กมาดออกครับโอเคเดี๋ยวไปที่ปฐมพยาบาลพี่เล็กก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
ออกแล้ว หายแล้ว อ่ะ ไปน้องมดชิมไหมชิมไหม นั่นนะ
อืม
มันคืออาหาร
ค่ะ
โอเคไปพอมด
ความสุขคือการเดินทาง